สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์จีนเรื่องอสิธาราชะตามังกร นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มหลัวอวิ๋นซีที่มารับบทถังลี่สือ บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกที่ถูกดึงเข้าไปพัวพันกับแผนการทำลายยุทธภพทำให้แดนเซียนและมารวุ่นวาย เป็นเรื่องราวของถังลี่สือพระเอกของเรื่องที่เป็นศิษย์ของหอโจตี้ มีความสามารถในการสังหารคนด้วยเสียงดนตรี เขาถูกใส่ร้ายว่าเป็นผู้สังหารหมู่ตระกูลห้าวที่งานแต่งงาน ทุกคนเข้าใจว่าคนร้ายใช้เทคนิคสังหารคนด้วยเสียง แถมคนร้ายยังปลอมเป็นพระเอกและไปปรากฏตัวที่งานแต่งงานนี้ ทำให้อาสุยเจ้าสาวเห็นหน้าเขาเพื่อที่จะให้เธอเป็นคนชี้ตัวพระเอก แต่ความจริงแล้วคนที่ฆ่าคนในงานแต่งคือเจ้าเมืองโดยเขาได้วางยาพิษคนในงานแต่งและโดนคนร้ายที่ปลอมเป็นพระเอกหลอกใช้ให้ไปชี้ตัวพระเอก ถึงแม้สุดท้ายจะจับคนร้ายคือเจ้าเมืองได้ แต่คนที่ใส่ร้ายพระเอกก็พยายามทำให้คนเข้าใจผิดว่าพระเอกเป็นคนโหดร้ายทารุณ ที่จริงคนที่ใส่ร้ายพระเอกคือเพื่อนร่วมสำนักของพระเอกที่กล่าวหาว่าพระเอกฆ่าศิษย์พี่ร่วมสำนัก ทำให้พระเอกต้องหลบหนีมาอยู่ที่อารามแห่งหนึ่ง แต่ก็ถูกตามหาจนเจอและถูกชักจูงให้เข้ามาพัวพันในเรื่องราวในยุทธภพ สุดท้ายพระเอกก็ต้องร่วมมือกับสหายเพื่อพิสูจน์ว่าตนเองไม่ได้เป็นคนผิด เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนเชิญไปดูกันได้เลย เป็นแนวสืบสวนสอบสวนย้อนยุคที่ดูสนุก พล็อตเรื่องมีความลึกลับซับซ้อนดูแล้วมีความน่าสนใจ หลัวอวิ๋นซีคือหล่อมากเนื้อเรื่องก็น่าติดตาม ออกอากาศทาง Monomax เริ่มตอนแรกวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ค่ะ